กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Phuying Mouth Moy กันแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะ หลังจากที่ฟังเพลงไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นยังไงบ้างคะพี่ต้น
โอ้ยเพลงเพราะมากเลยอ่ะนี่กี่ปีแล้วเนี่ยเพลงนี้มันนานมาแล้วเนี่ยลูก
เพลงท่าฉลอมใช่ไหมคะ
ใช่
นานมากแล้วค่ะ นี่นะคะจำได้ว่าฟังตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะคะ ฟังกี่ครั้งกี่ครั้งนะคะ ก็รู้สึกถึงความโรแมนติกมาก
โอ้เพราะมากแบบ
ๆเลย
ซึ้งกินใจมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะ ถ้าเผื่อใครๆนะคะ ที่ชอบเพลงสมัยก่อนนะคะ ตอนนี้ค่ะอย่างที่ทราบกันนะคะ ว่ามีละครเรื่องเรือนแพกำลัง on air อยู่ค่ะเพลงเรือนแพพี่ต้นทราบไหมคะว่ากี่ปีแล้วคะ
อืม กี่ปีแล้วคะน้องแอน
ใช่ค่ะ ทราบไหมคะ
ไม่ทราบเลยค่ะกี่ปีแล้วคะ
เพลงนี้นะคะ แต่งเมื่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่นับจนถึงวันนี้นะคะก็ห้าสิบปีแล้วค่ะแหม
โอ้โหนานมากเลยอ่ะ อืม
คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณผู้ชมนะคะ ที่ชมรายการอยู่นี่นะคะ อยากจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปนะห้ามพลาดเลยค่ะ และวันนี้นะคะก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ เป็นคอนเสิร์ตการกุศลค่ะ ที่มีชื่อเรียกว่า ชริน and Brother สอง นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ ที่จะมามอบความรู้ทางด้านคอนเสิร์ตวันนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ ต้องขอต้อนรับนะคะ ท่านดรนายแพทย์ภูดิต เตชาติวัฒน์นะคะ ซึ่งท่านเป็นคณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ นั่งอยู่กับเราตอนนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแอนครับ สวัสดีครับคุณต้นครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะคะ
ค่ะผู้หญิง
ครับ
Mouth Moy รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
น้องแอนค่ะ
ผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ขอบคุณนะครับที่กรุณาให้เวลาเชิญผมมาในวันนี้ครับ
<laughs> อุ้ยขอบพระคุณค่ะ อืมยินดีค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะเราอยากให้อ่าดรนะคะช่วยเล่าที่มาที่ไปของการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้กันว่าทำไมถึงมาจัดคอนเสิร์ตเอ่อตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับก็สำหรับงานคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับเป็นงานหนึ่งนะฮะในงานที่เราเรียกว่ามหกรรมสุขภาพชุมชนภาคเหนือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับซึ่งจะจัดขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะฮะที่มหาวิทยาลัยนเรศวรสำหรับงานมหกรรมสุขภาพชุมชนเนี่ยเราตั้งธีมงานไว้ว่าสร้างเครือข่ายสร้างคนสร้างสุขภาพชุมชนที่ยั่งยืนนะครับ
อืม
เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยปัญหาของสุขภาพของคนไทยเราเนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคที่เกิดจากปัญหาพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปนะฮะเรื่องของโรคเรื้อรังซึ่งอันนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาโดยที่ใช้โรงพยาบาลขนาดใหญ่ได้นะครับก็จำเป็นที่จะต้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลชุมชนหรือว่าบางทีเนี่ยคนที่อยู่ห่างไกลอาจจะไม่มีแพทย์ด้วยซ้ำนะครับก็จะต้องไปหาที่เราเรียกว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยล้วนแต่ปฏิบัติงานด้วยความเสียสละอดทนนะครับแล้วก็อยู่ห่างไกลนะครับงานนี้ก็อยากที่จะให้ขวัญกำลังใจนะครับรวมทั้งให้ความรู้นะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ
อืม อืม
งานทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอยู่ สามสี่ เรื่องด้วยกันนะครับงานแรกก็เป็นงานประชุมวิชาการนะครับงานที่สองเนี่ยก็จะเป็นงานเรื่องของนิทรรศการนะครับก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องของนวัตกรรมในทั้งหมด สิบแปด จังหวัดภาคเหนือ นะครับรวมทั้งจังหวัดชัยนาทด้วยภาคกลางตอนบนนะฮะ งานที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการให้ขวัญกำลังใจก็อยากจะให้กำลังใจกับคนที่เป็นผู้ปฏิบัติงานทางด้านสาธารณสุขดีเด่น
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอ๋อค่ะ
ครับก็จะมีรางวัลที่ชื่อว่ารางวัลเพชรนเรศวร
อ๋อดีนะเป็นกำลังใจให้เขาได้
นะครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คืองานเรื่องของคอนเสิร์ตที่จะให้ขวัญกำลังใจกับผู้ที่ปฏิบัติงานรวมทั้งจัดหาทุนการศึกษานะครับที่เราอยากจะทำก็คือว่า
อ๋อ
ปีนี้เนี่ยเป็นปีมงคลของพวกเราชาวไทยนะครับที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะทรงมีพระชนมายุครบ
ค่ะ
แปดสิบสี่ พรรษานะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะหาทุนเพื่อที่จะให้ เด็กนักเรียนชั้นมัธยมปลายนั้นนะครับที่อยู่ในพื้นที่ที่ขาดแคลน
ค่ะ
หมออนามัยหรือว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาเรียนแล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้านเพื่อช่วยกับ
อืม
ช่วยพี่น้องที่บ้านของเขานะครับก็เลยเป็นที่มาของเรื่องการจัดคอนเสิร์ตครับ
ค่ะ
ค่ะทีนี้ย้อนกลับมาถามนิดนึงนะคะที่บอกว่างานนี้เป็นเกี่ยวกับสาธารณสุขเอ่ออยากจะทราบเหตุผลนิดนึงค่ะว่าทำไมเนี่ยในปัจจุบันนี้นะคะเราจะต้องมีการสร้างนักสาธารณสุขใหม่ๆขึ้นมา
อืม
ครับก็อย่างที่ผมได้นำเรียนไปแล้วคือว่าปัจจุบันเนี่ยปัญหาของสุขภาพเนี่ยนะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก
ค่ะ
ถ้าเราเน้นตั้งรับคือการซ่อมสุขภาพหรือว่า ไปหาหมออย่างเดียวเนี่ยจะไม่เพียงพอละนะครับเพราะจะทำให้หนึ่งค่าใช้จ่ายสูงอันที่สองเนี่ยการรักษาต่างๆเนี่ยนะฮะก็จะทำได้ไม่เต็มที่นะครับบางทีมาช้านะครับสายไปก็รักษาไม่ได้นะครับก็
ค่ะ ค่ะ
มีแนวคิดใหม่นะฮะอันนี้เป็นทั่วโลกก็คือว่าเราต้องเน้นเรื่องการส่งเสริมสุขภาพซึ่งนักสาธารณสุขเนี่ยจะเป็นผู้ที่เข้าไปช่วยส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค
ค่ะ อืม สำคัญ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ค่ะ
ก็คือเริ่มเริ่มจากที่เราสร้างก่อน
เริ่มจากสารอ่าใช่
ครับ
สร้างนักสาธารณสุขที่ดีนะ
ที่ดีค่ะมีความ
ครับ
คะให้เพียงพอกับกับทุกๆคนเนาะ
พร้อมใช่ใช่ค่ะและอย่างการจัดงานครั้งนี้นะคะไฮไลท์ของงานที่ที่เราไม่ควรพลาดนั่นคืออะไรคะ
ครับก็สำหรับไฮไลท์ของงานเนี่ยนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับจะมีนิทรรศการนะครับที่ทาง สิบแปด จังหวัดภาคเหนือตอนล่างเนี่ยจะมาร่วมกันนะครับจัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันที่สองเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของรางวัลเพชรนเรศวรซึ่งจะจัดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทย
ค่ะ
เป็นรางวัลแรกในประเทศไทยที่จะให้ขวัญและกำลังใจกับนักสาธารณสุขครับ
ค่ะ
แล้วก็รางวัลนี้เนี่ยนะครับก็จะถูกต่อยอดไปเป็นรางวัลพระราชทานนะครับซึ่งกำลังดำเนินการนะครับขอพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยท่านประธานมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรนะครับ
อืม
ค่ะ
ท่านศาสตราจารย์เกียรติยศนายแพทย์สงครามทรัพย์เจริญนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็กำลังดำเนินการกันอยู่นะครับแล้วก็อันที่สามเลยที่พลาดไม่ได้จริงๆก็คือ
ค่ะ
คอนเสิร์ต ชริน and Brother Two นะครับ Love to All Concert ซึ่งคุณชรินทร์ นานาครศิลปินแห่งชาติเนี่ยนะครับได้ตั้งไว้ว่าอยากจะให้ความรักความหวังและกำลังใจเพื่ออนามัยที่ยั่งยืนของชุมชนนะครับ
อืมแบบ
อ๋อค่ะ
นะครับซึ่ง
ดูมีกำลังใจมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้ทำแบบทำด้วยใจเลย แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ
ครับ
ถ้าเผื่อใครนะคะที่เป็นแฟนคุณอาชรินเนี่ย งานนี้ห้ามพลาดเลย
พลาดไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
ทีนี้คอนเสิร์ตค่ะ และงานเนี่ยจัดขึ้นวันไหนคะ
ครับ ครับก็งานนี้นะครับจะจัดขึ้นที่โรงแรมท็อปแลนด์นะฮะ ชั้น ห้า นะครับ ห้อง Convention Hall ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ และอีกอย่างที่ผมอยากจะนำเรียนคือว่าเราได้รับการสนับสนุนจากบริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชนนะครับ แล้วก็บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน โดยท่านดรบุญเกียรติและดรบุญชัย ซึ่งทั้งคู่เนี่ยมีฉายาว่า Buzzer ทู ครับ
อ๋
อ๋อที่มาที่ไปตรงนี้
เป็นซี อีโอครับเป็น
อ
นี่เองอ๋อ
ซี อี โอที่
ที่มาที่ไป
เสียงดี เขาบอกว่าเสียงดีที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ แล้วขึ้นคอนเสิร์ตด้วยหรือเปล่าคะ
อ่าแล้วขึ้นร้องไหมคะวันนั้น
วันนั้นขึ้นร้องด้วยครับแล้วก็จะมีปรากฏการณ์ใหม่ครับ
อ๋อ
ก็คือ Buzzer ทู เนี่ยปกติเขาจะร้องเพลงยุค หกสิบ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเพลงเพลงภาษาอังกฤษ
ทำไมค่ะ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าชลินเนี่ยจะร้องเพลงลูกกรุง
อ่า
สองท่านนี้มาพบกัน
อ๋อ
แล้วก็เขาจะมีสิ่งที่พิเศษสุดเลยครับ ที่จะมอบให้กับผู้ฟังทุกท่านครับ คือ Brother ทูกับชลินจะมาร่วมร้องเพลงด้วยกัน
ค่ะ อ๋
อ๋อ
อยากรู้ว่าเป็นยังไงคงต้องไปดูที่
อ
ต้องไปติดตาม
คอนเสิร์ต
ต้องไปติดตาม
กันที่คอนเสิร์ตนะคะ
นะครับ
นิดนึงนะคะพลาดไม่
ใช่
แล้วผมผมมีของแถมนิดได้ไหมครับ
ได้เลย ค่ะได้ค่ะ
ได้ได้เลยค่ะ
ก็สองท่านเนี่ยก็ได้เชิญฮะดาราศิลปินที่อยากจะร่วมทำบุญกุศลครั้งนี้ด้วยนะครับก็มีดารารุ่นใหญ่หน่อยนะครับ
ค่ะ
คุณรมิดารัสเซลมณีเสถียรหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามคุณเบกกี้
อ๋อพี่เบกกี
อ๋อพี่เบกกี
นะครับนะค้รับ
้ค่ะ
ค่ะ
ท่านที่สองก็เป็นอดีตมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สนะครับ
ค่ะ
คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีฮะ
อ๋อพี่บุ๋ม
นะครับ
อ๋อค่ะ
ปนัดดาค่ะ
แล้วก็ท่านที่สามครับก็เป็นอดีตมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สไม่กี่ปีนี้เองครับก็คุณไข่มุกนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับชุติมาดวงเดชครับ
โอ้ มีแต่คนสวยๆไปร่วมงานทั้งนั้นเลย
ใช
ครับ แล้ว
นะคะ
่
ก็ที่สำคัญที่สุดเลยเรามีนักร้องน้องใหม่ครับกำลังดังในวงการให้ความกรุณาไปเป็นแขกรับเชิญของเราครับ
ค่ะ
เข้าใจว่าเคยมาออกในการช่องนี้แล้ว
อ๋อ
อ๋อน้องบอส
คือ
น้องบอสจากแจ๊สเค
น้องบอสครับน้องบอสครับ
เดี๋ยวจัสเท
นั่นเอ
แจ๊สเคครับ
ง
่อ๋อ
นะครับใครเป็นแฟนน้องบอสก็อยากให้ไปชมและติดตามกันนะครับ
ต้องติดตามผลงานกันได้ที่พิษณุโลกนะคะ
อืม ค่ะทีนี้
ครับ
ค่ะ
สำหรับบัตรหรือว่าค่าใช้จ่ายในการที่เข้าร่วมชมงานล่ะคะ
ครับก็สำหรับบัตรนะครับตอนนี้มีสองราคาครับคือราคา ห้าพัน บาทสำหรับบัตร วี ไอ พี นะครับแล้วก็บัตรราคา
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทนะครับทุกที่นั่งก็รายได้ทั้งหมดทางบริษัท ไอ ซี ซี และบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดไม่หักค่าใช้จ่ายนำเข้า
อ๋อ
สมทบทุนนะครับการกุศลในในเรื่องของทุนการศึกษานี้นะครับซึ่งจะนำทุนเกล้าถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาผ่านมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาครับก็จะขอพระราชทานมาเป็นทุนนักสาธารณสุขคืนถิ่นรวมทั้งมอบให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนมัธยมนะครับของในในเครือของมูลนิธิของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาคือแปดพรรษานะครับ
อืม
ค่ะ
ซึ่งจะมอบให้กับเด็กนักเรียนมัธยมด้วยครับ
การจัดงานครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
น่าชื่นชมมากเลยค่ะ
ครับเราสองคนนะคะถ้ามีโอกาสนะคะจะไปร่วมงานอย่างแน่นอนนะ
ไปร่วมงานแน่นอนค่ะ
ครับต้องขอเชิญนะครับต้อง
คะเป็น
ค่ะยินดีค่ะ
เชิญเป็นแขกแขกวีไอพี
อยากไปมากจริงๆนี่คืออยากไปคืออยากไปจังหวัดพิษณุโลกอยู่แล้วเพราะว่าอยากจะไปกราบอ่าพระพุทธชินราชด้วย
ของเรานะครับ พุทธชินราชครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็คือว่าถือว่านะคะถ้าเผื่อคุณผู้ชมท่านใด ฟังอยู่นะคะ แล้วก็คือว่างนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมใช่ไหมคะที่จะจัดงาน
ครับยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมครับ
ไปได้เลยนะคะ ตอนเช้าก็ค่อยๆทัวร์นะทำบุญไปแล้วก็ค่อยมาชมคอนเสิร์ตในช่วงตอน
ใช่ทำบุญก่อนใช่
ครับหรือจะไปแวะชมนิทรรศการก่อนก็ได้นะครับ
อ๋อได้ได้เลย
แล้วก็ตอนเย็นเราเข้าไปร่วมงานกุศลด้วยกันครับ
ใช่ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้นะคะ
ค่ะ
คุณหมอฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงค่ะ
ครับ ก็อยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมว่านักสาธารณสุขนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่ทำงานปิดทองหลังพระนะครับ อยากให้ทุกท่านได้กรุณาให้ให้กำลังใจพวกเขาไปร่วมกันครับ ที่งานคอนเสิร์ตการกุศลนะครับ เพื่อที่จะอย่างน้อยเราให้กำลังใจแล้วก็เราไปร่วมฟังเพลงนะครับ จากศิลปินแห่งชาติซึ่งหาฟังยากแล้วครับในสมัยนี้ครับครับแล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นกำลังใจให้กับนักสาธารณสุข แล้วก็ผู้ที่ให้การสนับสนุนในรายการครับ ขอบคุณนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านดรนายแพทย์ภูดิตเตชะติวัฒน์นะคะ ที่ท่านเป็นคณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ และก็ถือว่าเป็นประธานกรรมการดำเนินงานนะคะ มหกรรมสุขภาพชุมชนภาคเหนือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแอนครับขอบคุณครับคุณต้นครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะฝากประชาสัมพันธ์นะคะ
ครับ
ถ้าเผื่อใครว่างนะคะ นี่ค่ะวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ตั้งแต่เวลา
ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ ณ โรงแรมท็อปแลนด์ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ราคาบัตรค่ะ ห้าพัน บาทนะคะ และ หนึ่งพัน บาทค่ะ สำรองล่วงหน้านะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์หมายเลขนะคะ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก แปด หก สี่ เจ็ด ค่ะ งานนี้นะคะก็ร่วมกันทำกุศลนะคะ รายได้ทั้งหมดนะคะ อย่างที่คุณหมอบอกค่ะ ไม่หักค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยกันค่ะ และวันนี้นะคะ รายการ Phuying Mouth Moy ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่นะคะ ทุกๆวันอาทิตย์นะคะ เวลา สามโมงถึงสี่โมงเย็นเวลาเดียวที่เดียวกันนี้ค่ะ
แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ผู้ชมทางบ้านสามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราได้นะคะ เพียงแค่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หก สาม ห้า แปด แปด หก ตอบคำถามว่าพิธีกรสามคนของเราในรายการ Phuying Mouth Moy นั้นชื่ออะไรบ้างค่ะ
ใช่ค่ะและวันนี้ใช่ค่ะ
ผู้ใดตอบถูกเป็นคนแรกนะคะก็จะได้เสื้อเป็นของรางวัลค่ะ
โอ้โหนะคะโทรมาตอบถูกได้ของรางวัลกลับบ้านไปด้วย
อืม ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ และก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ เสื้อผ้าสวยๆนะคะ จากร้านเชสค่ะ พลาตินัมนะคะ โซโหซอยเก้านะคะ แหม เสื้อผ้าสวยๆกับคนสวยๆนะคะ
ค่ะ <laughs>
เอาละค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับการติดตาม พบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
When I was in the yeah, in the house, I had keep your.